วันนี้คุณกดไลค์หรือยังนะ ไม่น่าจะกดเพราะเมื่อกี้หมิวจามเลยนะมันช่วยกันกดไลค์ให้ด้วยนะคนหนึ่งหนึ่งไลค์นะคะขอบคุณมากเลยนะครับ กดด้วย
เดี๋ยวกูต้องใส่เดี๋ยวทดลองใส่ก่อนให้มันแบบเข้าไปเจอในเกม
เออเออไหนไหน
เออเราจะยังไม่ดูกันเลยนะเราจะยังไม่ดูกันนะเราจะต้องแต่งกันมาเราก็แบบนี่เลย
เออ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  กูโอนมาอีกแปดสิบห้าโลดิ
ได้ได้แปดสิบห้าโลนะได้ได้
กูได้สูตรดีๆกู
อีกล้องอีกล้องอีกล้องโป
ชุดชุด
อีกล้องมึงใส่สูทฟ้าได้ปะ
สูตรที่กูซื้อไปแล้วอีห่า
เอาเหรอสูทสีดำเหรอ
สูตรขาว
อ๋อสูทโอเคได้ได้เฮ้ยกูใส่สูทดำ
อันนี้คือทรงผมอันแรกนะในอุจ้าโข
ไหนไหนไหน
ทำไมโปรไฟล์มันน่ารัก โปรไฟล์มัน
ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย กู กู กูกูหายใจไม่ออก รู้อะไรเหี้ยมาก ไอ้เหี้ยกูดูว่า กูดู กูดู กูดูเล่นเกมบาร์บี้ บาร์บี้เถื่อน ไอ้ยี่บาร์บี้แผ่นผี
นี่อาตีว่าตีว่าข้างหน้าเหมือนกันแต่เปลี่ยนผมข้าง
มีมิลลี่อิลิชเลยมิลลี่อิลิชเลย
กูขอดูข้างหน้าได้ปะ กูว่าไอ้นี่ก็เป็นคอนเทนต์เลย มึงยังไม่ต้องแบบว่าไปเข้าไปในเกมแล้วมึงคอยส่งมาให้กูดูว่า อะไรแต่งทรงแต่งตัวทรงสเก็ต อุ้ยหูเชี่ยกูก็มีทรงผมให้ซื้อว่ะเดี๋ยวกันนะนินจาแฮร์ คืออะไรวะ
กูกูไม่ได้ละไอ้เชี่ยแม่งเลือกทรงผมกับสองคนกูต้องเอาบ้าง
ซื้อเลย
แล้วมาดูที่กูส่งไปดิ
มึงแต่ว่ากูว่าทรงแรกอะอิมแพค อิมแพคสุดแล้วอิมแพคสุดแล้วทรงแรกอะทรงว่า เออ จะได้ไม่เห็นชุดกู
เนี่ยมึงชื่อคลิปเนี่ย
เกิดการเปลี่ยนแปลงชื่อคลิป
เกิดการเปลี่ยนแปลง
แบบเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
เดี๋ยวนะมันมันทำไงให้มันเห็นเห็นรอยรองเท้าไหมเฮ้ยเหนื่อยว่ะ
กูต้องหารองเท้าคู่เก่าอีกก่อน
อะไรวะ
ทำไมนะกูเป็นอย่างนี้ ซี อี โอเป็นดินน้ำมันเลย
มึงจินตนาการแล้วว่าถ้ากูใส่ชุดเนี้ยจะเป็นไงมึงเห็นไหม
โอ้โห
อุ้ยทั้งหมดสี่ทั้งสองร้อยห้าสิบเลยล่ะ
เออเบ็ดเสร็จโคตรถูกอะทุกคนเป็นไง
ของกูชุดกูร้อยหนึ่งผมอีกหกสิบรองเท้าอีกเท่าไหร่ไม่รู้อะทั้งหมดประมาณก็เบ็ดเสร็จประมาณสองร้อยสองร้อยโลสองร้อยสองเท่าเท่ามึงนี่ว่ะ
โอนมาสิ เออก็โอโอนมาสิ
อ๋อลืมจ้ะสองร้อยห้าสิบเนอะเดี๋ยวโอนให้จ้ะ
ไม่ไงกูไม่ได้ออกจากร้านนะ
ไม่น่าจังละ เออ
กูเดินออกจากร้านไม่ได้เลยนะกูโดนล้างเลยนะกูกูกูออกกูออกที่กูตัวโปเลยนะ
แบบ
เหมือนตอนเนี้ยกูแบบว่าเหมือนมึงเข้าเซเว่นอ่ะแล้วมึงก็แบบให้เขาสแกนแล้วแต่แบบเงินไม่พออ่ะ
เออ
แล้วแบบตอนนี้คือเพื่อนเหมือนเพื่อนกูอยู่ในห้องลองเสื้อแล้วแบบว่าคือถ้า
เหมือนอะไรเนี่ย
ออกออกไม่ได้ออกไม่ได้
คือถ้ากูไม่จ่ายให้มันนะไม่รู้ว่าคดีมันก็ออกจากห้องลองเสื้อแล้วไม่ได้ก็จะออกปะโป
เฮ้ยแต่ตอนแต่ตอนอาจจะอยากพูดคำหยาบนะเว้ย
เออใช่เราจะต้องเราจะไม่พูดคำหยาบนะเพราะว่าเราจะเราจะกลายเป็นชนชั้นสูงกันวันนี้เราจะเป็นคนผู้ดีเราจะเป็นสุภาพชนกันดีกว่าจะ
กูต้องบอกตัวเอง
ผมอีกกล้องไอ้กู
ดูดีกว่าว่าทุกคนแต่งตัวเป็นไงกันบ้างวันนี้วันนี้เรานัดเพื่อนไปสยามกันนะทุกคนดูดีกว่าว่าเพื่อนๆจะแต่งตัวธีมแบบว่าสวยหรูแค่ไหนกันมาดูกันเลยเดี๋ยวเปิดเกมก่อน
ใช่ค่ะ เราบอกในไลน์กลุ่มเราบอกในไลน์กลุ่มกันว่าแต่งตัว
อืมเรา
แต่
เบาๆพอนะ
ใช่วันนี้นัดกันว่าแต่งตัวเบาๆพอนะแต่ทำไมคุณ
เบา
พอแล้วเหรอ
ยุ่ยเยี่ยทำไมมันยุ่ยเยี่ยเดี๋ยวกันนะเอ๊ะไม่ใช่
ลืมลืมรีดลืมรีด
ไม่ลืมรีดลืมรีดเสื้อ ลืมรีดเสื้อ ทุกคนอยู่ไหนกันนะ
อยู่ไหนเนี่ย
หาทุกคนสิ
อยู่ไหนกันอ่ะทุกคน
เธอเธอ เธอเธอใช่ เธอเธอเธอใช่ เออแกแกใช่
ๆเอามาแล้วจ้า
อุ้ย พี่เอาวีว่าเราอุ้ยจ้าจัดงานแต่งงาน เธอนี่เธอนี่ก็ ว้าว
นี่ฉันลงทุนไปเข้าร้านทำผมทำผมใหม่ดูสิ
ฉัน ว้าว
ว้าว
อุ้ย
หืม
อุ้ยเธอหันมานี่หน่อยสิอือ
จ้า ขวับ ขวับ
เธอหันมาอีกเราได้ไหมอ่ะ เราไม่อยากรู้เลยนะว่าเธอเนี่ยก็เป็นคนดอกๆเหมือนกันนะ แล้วมึงนี่ซื้อเสื้อผิดไซส์ป่ะคุณนะเอวลอยเลยอะไรยูนิเซ็กอ่ะ
เกินมึงยังมีวันหน้าคนอื่นเสื้อมึงยังรีบออกมาไม่ได้รีดเหรอ
พอดีว่าฉันฉันตื่นสายนะฉันขอโทษนะที่ตื่นสายวันนี้รีบไปหน่อยผมยังไม่ได้เซ็ตเลย เพิ่งตื่นก็มาเลย
แล้ว แต่คือแบบว่ามันยัดยัดรองเท้ามึง
เราเท้าไม่ได้รีดมาเหรอ
วันนี้ไม่ได้รีดรองเท้าอ่ะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันเนาะเราจะไปเที่ยวแบบเบาๆแล้วว่า
ใช่
เราก็วันนี้เราจะไม่พูดคำหยาบกันนะคะทุกคนเพราะว่าเราเป็นเด็กสยามเนาะเราจะเป็นคนที่ดีเป็นเนี่ยมึงใครมันขน
อุ้ย
มึงมึงเห็นใครตรงนั้นปะข้างล่างอะขนตายาวๆงั้นอะเขากำลังคุยอะไรกันอยู่เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันดีกว่าเนาะแบบชนชั้น
ค่ะ
เฮ้ย
สูงคุยกันอะไรอย่างนี้เนาะ
ตอนนี้รู้สึกว่าผมบังสายตามากเลย
มาแล้วมาแล้ว
อยากไหมคะ
อย่าอย่าอย่า
เนี่ย
อีผู้ชายผู้หญิงนี้ผู้
ใครใครเป็นต่อไป
ตัวใหญ่
โอ้
ไปเลย
โห
ไปเลย
กูไปดีกว่าอุ้ยอุ้ยคนคนนั้นน่าจะดูแบบว่าดูดูทรงดีอยู่นะ
เฮ้ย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 
อะไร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 
มีเฉียเฮ้ยไอติมเจ๊
เว้ย ไออันนี้ไอวอวอไอนี่
ร้อง
อันนี้ไอวะ
พนักงานอยู่ไหนเป็นพนักงานเองเป็นพนักงานเองก็ได้
ก็ซื้อเลยเอาวอฟเฟิลค่ะเอาวอฟเฟิลหนึ่งแท่ง
ได้จ้าได้จ้า
ไอติม
มันไม่ใช่ไม่ใช่มีเสือมันเรียกว่าเมแมนเสือ
แมนแมนเสียวว่ะ
แมน
ถ่ายรูปกันเลยดีกว่ามาถ่ายรูปถ่ายรูปจะถ่าย TikTok กันเลยถ่ายเทรนด์
ลูก
TikTok กันดีกว่านี่นี่นี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วทำไมมีหนูแน่นอนไม่ได้
มา
หนูฮักที่ได้ไหม
ไม่ตรงนี้มันดูน่ากลัวเราเราเดินข้ามมาทำไม
เลย
เออ
ที่พี่
ว่า
ข้ามข้าม
ถู
ทำเสียงผู้สาวเหรออี
โอ้โห
โอ้โห มึงเซ็นเซอร์นะก็มึงเซ็นเซอร์ด้วยนะคุณคุณผู้หญิงคนนี้น่าจะ
คนนี้คนนี้
น่าจะอยากคุยกับเรานะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ว่าไงพี่ว่าไง
ไม่ไม่ทราบว่าพี่พี่พี่ชื่ออะไรพี่พี่หัวทอง
ชื่อสมศรีพี่
อุ้ยชื่อเพราะมากเลย
วิ
แล้วพวกพี่ชื่ออะไรกันพี่
เออเราชื่อสเก็ตน่ะแล้วเธอล่ะที่มีดอกอ่ะ
อ๋อ
เราชื่อเราชื่อดอกส้ม
อ๋อนึกว่าดักทอง
ส้ม
แล้วเธอล่ะโงกุลเธอชื่ออะไรหรอ
กาการฟ้า
ชื่อโคตรเห่ยอ่ะใครตั้งวะแม่ง
จบชื่อ ชื่อชื่อโคตรโบราณอ่ะ
เกลียดอะอย่าชื่อกูมากปะ
ไม่คือเสื้อผิดไซส์ปะ
เออผิดไซส์ปะ
ลืมดูไซส์ตอนไปเช่ามา
เฮ้ยพี่พี่คนนี้ป้าโอ้ไม่โอ้ไม่กอดเนี่ย
ไหนพี่ไหนไหน
อุ้ยโอ้ไม่โอ้
นี่ว่าโอ้ไม่กอด
my god อิสนิสนะ
เข้าใจไหมเข้าใจไหม
เอาหายไปต่อหน้า
เอาเอาเอาหายเลย
อุ้ยตัดแว่นอ่ะต้องตัดแว่นแล้ว
เออตัดแว่นตัดแว่นอุ๊บอุ๊บเจริญ
ตับ อุ๊บเจริญ ใส่แว่นยังไงเนี่ยมันใส่แว่นได้เหรอ
ตัด
ของประกอบ
โอ้ยอยากกินน้ำมากไม่มีนะอุ้ยนั่นคนนั้นอยู่คนเดียวล็อกว่าไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยค่ะ
เฮ้ยพี่พี่เอาพี่เอาเต่าบินมาจากไหนอ่ะ
นี่ครับ
เฮ้ยเต่าบินยังไหนอยากได้เต่าบินมั้งอะเดี๋ยวเราไปเดินดูเองก็ได้เราต้องมีเต่าบินแถวนี้
อาวิน
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง
อยู่แล้วแหละเฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงเต่าบินเต่าบิน
แง่เออกบบิน
<laughs> กบบินเอากูเจอละอยู่นี่นี่เองซื้อเลยกูซื้อเลยซื้อน้ำอะไรดีบังบัง
กบบิน ไปซื้อซื้อซื้อบางบางบาง
โอ้ยแม่งขัดกันชิบหายเลยจะได้แดกไหม
<laughs>
แดกนะ
อุ้ยมาแล้ว เจ๋งจริงๆเลย
อุ้ย
เออ
ตรงนั้นมีเวทีด้วยอยากร้องเพลงอ่ะ
ไหนไหนไหนร้องเพลงได้อ๋อ
ร้องได้สิเดี๋ยวร้องให้ฟังนะเพลงนี้เลย
หิว
<clears throat> ไม่ไม่สูงอ่ะ
<laughs> ไม่สูงอะไม่สูงเกินปะ <laughs> ถึงละ
นี่ครับ
เฮ้ยแอดมินมาแอดมินลงเซิร์ฟ
เอ๊ะเฮ้ยแอดแอดแอดไม่รู้จักแป้งบอยชาแนลเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเราเราลองเรียก เอฟ ซี มาตามเรามาแม่แบบว่าเขามาเที่ยวสยามกันเราเดี๋ยวกันนะกูจะเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูพิมพ์พิมพ์ในห้อง
เฮ้ย
World Chat ก่อนเอ้ยพิมพ์ในห้อง member ดีกว่า กำลังเที่ยวสยามเดี๋ยวเราไปรอรับแฟนคลับกันดีกว่าไปเราไปรอรับที่ที่
ใช่เราต้องรอที่ บีทีเอสบีทีเอส
ที่บันไดสยามกันดีกว่า
เรามารอแฟนคลับกันเลยค่ะสรุปรอคือชั่วโมงไม่มีใครเข้ามาเลย
อะไรวะเดี๋ยววันนี้จะไปดูกันว่ามีคนเป็นแฟนคลับแป้งบอยเยอะแค่ไหน
ไว้มาแล้ว
ว้ายเดี๋ยวน้องคุยา น้องคุยา
คุยา
ทำไมดูกระสับกระส่ายพงว่า
ดูแบบว่ากูไม่กูไม่น่ามาเลย ไม่ไม่กล้ากลัวมันหน้าเกินใครตามมาจาก Discord เดินมาทางนี้หน่อยสิ
ใครตามมาจากแป้งบอย ซี เอช ตามมาทางนี้
เงียบไม่มี ไม่มี
ผมครับ
อุ้ยนี่ไงเจียกูบอกว่าเจียเฟยตัวจริงสรุปก็คืออันเนี้ยอันเนี้ยกูว่าอุปทานหมู่ไทยมุงแล้วบางคนก็จริงก็ไม่ใช่หรอกแต่ว่าเข้ามาเฉยๆอะ
กระโดดคือสามคน ว้ายว้ายนี่ใครตาม แต่แบบว่าคนดังคนดังตามมาดูดีกว่า
แบบอะไรอะใครเป็นไรอยากรู้
เราย้ายที่กันเถอะตรงนี้รู้สึกคนเยอะคนเยอะ
เออเออใครมาจากแป้งบอยเดินตามมา
สรุปเดินกันสามคน
เอ้ยเราไปรวมตัวลงเวทีนี่ไงลงเวทีเวที
เออเวทีเวที
เออ
เราจะต้อง
เวที
คอน
รวมตัว
เออ
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตแป้งบอยคอนเสิร์ตแป้งบอย
เวที จัดคอนเสิร์ตเอสุด exclusive
ใช่จ้า
อืม
เป็นคนดูกันไปนะทุกคนอย่าขึ้นมา ลงลงใครลงแจกห้าโลใครลงแจกห้าโลกูลงด้วยกูลงด้วยแจกให้กูด้วย
กติกาเพิ่มเติม
ใครไหนใครตามมาจาก Discord กระโดดหนึ่งครั้ง
ไว้เต็มเต็มเต็ม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสรุปเป็นอุทานหมู่กระโดดตามเฉย
ประธานหมูประธานหมู
วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันนะคะทุกคนตามมาเลยค่ะ
เอ้า
เอ้า แล้วมันจะมาในตรงนี้ต่อ
top สิบคนที่มีสาแซงเยอะที่สุด กินกาแฟกันดีกว่าดื่มกาแฟกับฉันอีกสักแก้วนึงเอาทำไมได้ครัว
ไม่มี ไม่มีกระตัง
กูสั่งกาแฟทำไมกูได้ครัวซองอะ
โอ้ทุกคนคะนี่นะคะมาสคอตประจำช่องแป้งบอย
ใช่ค่ะดูไว้นะคะอย่าลืมถ่ายรูปหมู่อย่าลืมไปถ่ายรูปกันด้วยนะคะใครถ่ายลืมถ่ายรูปถ่ายรูปกันด้วยนะคะ
มาจริงๆแล้วทำไมต้องเอาโค้ดซองมากินในร้านไอติมไอติมทุกคนนะคะอย่าลืมซื้อนะคะเสี่ยว
ไม่ไม่ไม่
ว้ายไก่ทอดหาดใหญ่ คือไก่บวกอีโคล่ารู้จักแต่อีตอนนี้อย่างเดียวเลยในหัวกูนะคะทุกคน
เออ กินข้าวกันดีกว่าเดี๋ยวกินโต๊ะนี้เลยโต๊ะใหญ่ๆเลยทุกคนนั่งเลยนั่งจับจองที่นั่งกันเลยจับจองที่นั่งกันเลย
วันนี้นะคะ ไม่ได้ไม่ ใครอยากนั่งกับหมิวมาทางนี้ไม่มี
ไม่มี หายเกลี้ยง
โลด
ใครใครรักพวกเราชาวอุยจ้าพิมพ์วัตราให้หน่อยสิ
ใช่ทุกคนพิมพ์จ้าใครพิมพ์จ้าเร็วสุด
ให้ชื่นใจหน่อยได้เปล่า
ใครพิมพ์จ้าเร็วสุดแจกห้า robux
สรุปโดนด่ามึงมีสิทธิ์อะไรมาสั่ง
ว้ายรักทุกคนจริงๆเลย
อันละอันละนั่งไงกู
ใครวะเดี๋ยวกูก็แบนแม่งเลยวิชานมร้านชานมขับ
ไอ้
ก็แดกหลายร้านเนาะ
อิ่มเลยวันนี้
อิ่มในเกมแต่ชีวิตจริงนั่งโคกครากอยู่
งั้น เราก็กลับไปที่เวทีเพื่อเป็นการจบเนื้อหากันดีกว่า ยืนเรียงเป็นหน้ากระดานหน่อยเป็นแถวๆให้สวยงามนะ ไม่สวย
ไม่สุด
ไม่
กระดานแบบไหน
กระดานกี่โมง
ไม่ยืน
ท่านประธานอยู่ไหนท่านประธาน
มายากล กำลังไปรอแป๊บหนึ่งได้ป้านี่เราต้องแบบท่าเราหนึ่งเลือกท่าเดินสวยๆกัน
อ๋อท่านอยู่นู่นอยู่นู่น
ประธานไปแล้วประธานประธาน
ต้องกี่
ประธานกล่าวกล่าวกล่าวอะไรสักอย่างหน่อยสิ
มาไม่กูก็สูงจริงๆเลยหัวกูเนี่ยใครที่มาในวันนี้ขอบคุณที่มาถึงจะไม่ช่วยอะไรเลย
ถึงจะช่วยได้น้อยหรือถึงและน้อยมากก็ตาม แต่เราก็รักทุกคนนะ
ใช่ค่ะ
อยู่ในอีสัตว์นี่เป็นเลยมากไหมลืมไปเลยว่านี้จะสุภาพลืมเลย
ใครที่มาอยู่ในคลิปนี้นะคะอย่าลืมไปคอมเมนต์นะคะช่องแป้งบอยซีเฮสสามแสน subscriber
ใช่ค่ะ อุ้ยแล้วก็นี่ไงหลังจากจบคลิปนี้แล้วใครที่อยู่จนถึงตอนนี้อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะว่าซ่าเลยด้วยนะคะว่าซ่าเลยนะ
ว่าเลย
เราจะได้รู้ว่าคุณจะดูจนจบคลิปแล้วนะแล้วก็กดไลค์ถึงหนึ่งหมื่นไลค์ด้วยจะได้มาสยามรอบที่สองกันอีกนะคะแล้วก็วันนี้เราก็ต้องไปก่อนแล้วเรารักทุกคนมากสำหรับวันนี้ก็ไปรักเจอกัน